You make me happy, whether you know it or not. We should be happy. That's what I said from the start. I am so happy knowing you are the one that I want for the rest of
ได้แนวคิด เป็นแนวคิดสมัยใหม่ เหมาะสมกับ สังคมไทยที่ต้องการในปัจจุบัน หายากมาก ครับไม่รู้ว่าเราจะ ทำยังไงกับลูกได้ แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วครับสำหรับการมาที่นี่ในวันนี้นะครับ
That when I'm staring you down and dead in the eye, I wanna try to be the person you want, the person you need. It's hard to conceive that somebody like you could be with someone like me. I'm happy knowing that you are mine. The grass is greener on the other side. The more I think, the more I wish.
อาจารย์ดรวิริยะเนี่ยจริงๆเป็นอาจารย์ในดวงใจเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแฟนคลับอยู่นะคะ สาขาแห่งอนาคตเนี่ยนะคะ คือดิฉันสอนม.3 กับม.6 ก็คือใช้เล่มนี้นะคะ ไว้สำหรับเป็นคู่มือสอนเด็กขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาวงการศึกษาไทยนะคะ
I'm happy knowing that you are mine. The grass is greener on the other side. The more I think, the more I wish that we could lay here for hours and just reminisce on the good, the bad, the ugly, the smiles, the laughs, the funny.
ดีมากๆเลยแรงดีอะชอบ
เขาพูดตรงมากอ่ะ ฉันให้โรงเรียนเราแบบไม่ต้องเคร่งอะไรอย่างเงี้ยคะแนนแบบไม่ต้องตัดอะไรอย่างเงี้ย
เจ๋งอ่ะคิดแบบนี้ได้ยังไงเรายังแบบคิดไม่ได้ชีวิตเราอยู่ในกรอบมากเกินไปหรือเปล่า
อยากลองสอบข้อสอบแบบที่อาจารย์บอกค่ะคือแบบอะไรที่ไม่ต้องมีคำว่าถูกและคำว่าผิดค่ะได้ใช้ความคิดอย่างเต็มที่ค่ะชอบค่ะ
I'm happy knowing that you are mine. The grass is greener on the other side. The more I think, the more I wish that we could lay here for hours and just reminisce. Ooh.